โค้ชใหม่ไฟแรงมาซาทาดะ อิชิอิเลือกใช้ระบบอะไรดีในการคุมทัพช้างศึก อดีตผู้เล่นในคาถามีใครกันบ้างที่มีโอกาสกลับมาติดทีมในยุคของเขา ความน่าสนใจจะเป็นเช่นไร เรามาติดตามรับชมกันได้ใน RL Ballthai สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับ RL Ballthai เล่าทุกเรื่องของบอลไทยในมุมมองของแฟนบอล วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงความฮอตฮิตของกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยอย่างมาซาทาดะ อิชิอิที่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตเป็นอย่างมากครับในโลกโซเชียลสำหรับแฟนบอลไทยที่ได้เรียกร้องเขานะครับให้เข้ามาทำทีมชาติไทย สำหรับการเข้ามาทำทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับเฮดโค้ชอย่างอิชิอิที่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีประสบการณ์กับฟุตบอลไทยมาสักระยะหนึ่งแล้ว การเข้ามาของเขาในครั้งนี้นะครับจะสามารถเปลี่ยนทีมชาติไทยได้มากน้อยเพียงใด ช้างศึกตัวนี้จะสามารถก้าวขึ้นมาอยู่เคียงข้างกับทีมระดับท็อปของเอเชียได้หรือไม่ ความท้าทายของเขานะครับจะได้รับบทพิสูจน์ในเร็วๆนี้ และอีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับที่คงหนีไม่พ้นเลยก็คืออิชิอิจะใช้ระบบอะไรในการเล่นในยุคของเขา ผู้เล่นคนไหนบ้างที่จะเข้ามาอยู่ในระบบของเขา และกลายเป็นขุมกำลังหลักในทีมชุดนี้ หรือดาวรุ่งหน้าใหม่คนไหนที่จะได้รับโอกาสติดทีมมาจากการคุมทัพของเขา นั่นเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่น่าลุ้นและน่าสนใจเป็นอย่างมากกับการมาถึงของมาซาทาดะ อิชิอิก็เท่าที่ผมได้เห็นหลายช่องนะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอดีตผู้เล่นของอิชิอินะครับว่ามีใครกันบ้างที่มีโอกาสกลับมาติดทีมชาติไทยหลังจากการมาของเขานะครับ ผมจึงได้ไปลองนั่งคิดดูนะครับว่าอันที่จริงแล้วเด็กในคาถาของอิชิอิเนี่ยที่เกิดจากการปั้นและการใช้งานของตัวเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นรายนี้นะครับว่ามีใครกันบ้าง เมื่อผมได้ย้อนกลับไปดูผู้เล่นจากทีมสมุทรปราการซิตี้นะครับบวกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็จะได้เห็นว่าเจ้าตัวมีทั้งเด็กที่ปลุกปั้นขึ้นมาเองจากที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงจนกลายมาเป็นผู้เล่นระดับแนวหน้าของเวทีไทยลีก หรือไม่ว่าจะเป็นนักเตะนะครับที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็สามารถเพิ่มศักยภาพในตัวนักเตะเหล่านั้นเพิ่มขึ้นไปได้อีก แต่เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า นักเตะในคาถาของอิชิอิที่เขาเคยปลุกปั้นและใช้งานจากการมาทำทีมในไทยมีใครกันบ้างที่มีโอกาสกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง ผมจะเน้นเฉพาะผู้เล่นที่พอมีโอกาสที่จะกลับมาติดได้นะครับส่วนผู้เล่นที่ฟอร์มออกปากอ่าวไปแล้วก็ผมอาจจะไม่ได้นำมาพูดถึงนะครับ ระบบที่คาดการณ์กันว่าอิชิอิจะใช้งานหลังจากการเข้ามาคุมทีมชาติไทยนะครับก็น่าจะเป็นนะครับตามสไตล์ของ Japan Way เลยครับ 4-4-2 ที่พวกเขาคุ้นเคยและสามารถทำออกมาได้ดี เชื่อว่านักเตะไทยที่เคยร่วมงานกับอิชิอินะครับก็น่าจะเข้าใจบทบาทระบบแล้วก็ตำแหน่งที่กุนซือรายนี้นะครับต้องการเพราะเคยได้ร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็น่าจะง่ายที่สุดแล้วสำหรับงานเร่งๆแบบนี้นะครับเพราะว่าอิชิอิมีเวลาปรับเตรียมทีมที่ค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ถัดไปนะครับที่เจ้าตัวจะได้คุมทัพช้างศึกนะครับเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในเกมอุ่นเครื่องช่วงเดือนมกราคมที่จะมาถึงนี้ ความคาดหวังจากผู้บริหารและกองเชียร์ชาวไทยนั้นต่างก็ต้องการความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ใช้เวลาไม่นานแต่จริงๆแล้วนะครับฟุตบอลมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันต้องใช้เวลาในการปรับปรุงเตรียมทีมที่ค่อนข้างนาน ประเทศที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของฟุตบอลนะครับต่างก็ต้องใช้ระยะเวลาในการวางแผนและเตรียมทีมอยู่พอสมควรนะครับผมก็อยากให้แฟนๆและผู้บริหารของทางสมาคมนะครับฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยลองใจเย็นกันดูสักนิดหนึ่งเปิดโอกาสและให้เวลากับอิชิอิในการทำงานอย่างเต็มที่ก่อนและวัดจากรูปแบบในการเล่นนะครับความชัดเจนของระบบว่าสามารถต่อยอดให้กับทีมชาติไทยได้มากน้อยเพียงใดความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงหากว่าไม่ชนะด้วยสาเหตุไหนจากคุณภาพทีมหรือจากการวางแผนของโค้ชเราก็ต้องนำมาพิจารณากัน ในทัวร์นาเมนต์ที่จะมาถึงนี้นะครับเราอาจไม่ได้เห็นผลการแข่งขันที่เป็นรูปธรรมมากนักแต่เรานะครับอาจจะต้องมองถึงรูปเกมก่อน ในการไปบอลโลกของทีมชาติไทยนะครับอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนมันอาจจะไม่ใช่แค่4ปีข้างหน้าหรือ8ปีข้างหน้า12ปีหรือเปล่าหรือ16ปีหรืออาจจะเป็น20ปีข้างหน้าแต่ถ้าหากเรานะครับมีการวางแผนที่ดีนับจากวันนี้ไปนะครับเชื่อได้เลยว่าฟุตบอลไทยจะสามารถไปฟุตบอลโลกได้ภายใน 8-12 ปีข้างหน้าระยะเวลา4ปีนะครับมันอาจเป็นระยะเวลาที่เร็วจนเกินไป เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการวางรากฐานโครงสร้างของระบบทีมหากว่าเรานะครับจะไปฟุตบอลโลกก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาด้านใต้คลิปได้เลยนะครับถ้ามีเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกสำหรับปราการด่านสุดท้ายอย่างตำแหน่งผู้รักษาประตูกันดีกว่าครับในตำแหน่งนี้ก็มีเด็กในคาถาของอิชิอิไม่ด้อยไปกว่าตำแหน่งอื่นเช่นเดียวกัน หากว่าจะหยิบยกมาใช้งานกันจริงๆแล้วก็ดูมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับคนแรกเลยนะครับปฏิวัติ คำไหม นี่เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นนะครับที่อิชิอิเคยได้ร่วมงานกันสมัยยังคุมทัพสมุทรปราการซิตี้นะครับในไทยลีก1เรียกได้เลยนะครับว่าเคยผ่านงานกันมาก่อนแล้วเห็นฝีไม้ลายมือกันมาแบบเต็มๆซึ่งในยุคของอิชิอิเองนะครับปฏิวัติก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องหลังจากโชว์ฟอร์มนะครับเข้าตานายใหญ่ชาวญี่ปุ่นต้องมาดูกันนะครับว่าผลงานจากตอนนั้นจะยังคงรักษาแต้มต่อให้เขานะครับเป็นขุมกำลังหลักในชุดตัวจริงของทีมชาติไทยได้หรือไม่เพราะปัจจุบันเองนะครับปฏิวัติก็ยังคงมีผลงานที่ดีนะครับในระดับสโมสรกับสโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดแถมยังนะครับวนเวียนอยู่ในทีมชุดใหญ่ของทัพช้างศึกชุดปัจจุบันด้วย คนต่อมาครับศิวลักษณ์ เทศสูงเนินสำหรับพี่แชมป์นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงและเป็นคนที่มาซาทาดะ อิชิอินะครับใช้งานบ่อยที่สุดในถิ่นปราสาทสายฟ้าเจ้าตัวนะครับเคยผ่านประสบการณ์มาจากหลากหลายทัวร์นาเมนต์ทั้งบนเวทีลีกสูงสุดของประเทศไทยนะครับรวมไปถึงบอลถ้วยเอเชียและฟุตบอลระดับนานาชาติเรียกได้เลยนะครับว่าหากต้องการประสบการณ์และความอุ่นใจจากเกมทางด้านหลังเนี่ยพี่แชมป์นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะตอบโจทย์นายใหญ่ชาวญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี คนต่อมาครับนพพล ละครพลผู้รักษาประตูดาวรุ่งอนาคตไกลจากค่ายบุรีรัมย์นะครับอิชิอิเคยให้โอกาสนพพลลงเฝ้าเสาในหลายๆเกมซึ่งณขณะนั้นนะครับเจ้าตัวก็สามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้รักษาประตูนะครับที่มีรูปร่างสูงใหญ่แต่เจ้าตัวเองก็มีปฏิกิริยาในการเซฟที่ดีก็ต้องบอกเลยนะครับว่า3คนนี้ดูมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะด้วยตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยในชุดปัจจุบันนะครับยังคงนะครับควานหาตัวจริงไม่ได้โดยที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งนั้นมีการใช้งานในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างเปลืองกันเลยทีเดียว หากว่าใน3รายชื่อนี้มีชื่อติดโผทีมชาติไทยชุดตัวหลักของอิชิอินะครับก็น่าสนใจว่าเขาจะเลือกใช้งานใครเป็นมือหนึ่ง ถ้าจะให้เลือกเรื่องประสบการณ์นะครับที่มีมากที่สุดก็คงต้องเลือกพี่แชมป์ศิวลักษณ์ เทศสูงเนินนะครับหรือถ้าอยากได้ผู้รักษาประตูนะครับที่ฟอร์มแรงๆอย่างปฏิวัติ คำไหมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าหากเรานะครับจะต่อยอดกันจริงๆแล้วนพพลนะครับก็ดูมีความน่าสนใจเพราะว่ายังมีอายุการใช้งานได้อีกนานเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอพูดถึงแค่ในส่วนของตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวไม่งั้นนะครับคลิปมันจะยาวจนเกินไปเดี๋ยวผมจะแบ่งทำเป็น2คลิปแล้วกันนะครับซึ่งในคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมาต่อในส่วนของตำแหน่งที่เหลือกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของอดีตผู้เล่นนะครับที่มีโอกาสติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งในยุคของอิชิอิคลิปแรกนี้เป็นในส่วนของผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันเช่นไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้หากใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรื่องเล่าฟุตบอลก่อนใครก็อย่าลืมนะครับกดสั่นกระดิ่งรอกันไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ